ขอขอบคุณหลายนะครับที่สั่งไปใส่งานกันสลับกรรไกรตัดกิ่งด้ามยาวตัวนี้สินค้าส่งตรงจากแบรนด์ราคาถูกมาก มี สอง สีให้เลือกพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นรุ่นอัปเกรดนะครับที่ว่าเป็นใบมีดตัวเล็กนะใบมีดนะเป็นฟันปลานะครับผมทำมาจากเหล็ก เอส เค ไฟนะครับวัสดุเบาน้ำหนักเบานะครับอลูมิเนียมอลลอยสามารถปรับยืดความยาวได้แบบนี้ตามความต้องการเลยนะครับผมตัวนี้ใช้งานดีมากพี่น้องครับมันสามารถตัดพวกแต่งกิ่งนะครับว่าจะเป็นขี้เหล็กนะครับไม้พืชผลไม้ของเราได้เลยครับผมที่สวนของผมนะครับก็จะปลูกขี้เหล็กไว้เป็นแนวรั้วไว้ให้ที่บ้านเก็บกินพี่น้องครับก็จะตัดไว้ให้มันเพียงรั้วให้มันแตกยอดขึ้นมาที่บ้านก็จะเก็บไปกินนะครับผมซึ่งใบมีดตัวนี้มันคมมากพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้ใหญ่ๆกิ่งไม้น้อยนะครับมันก็ใช้งานดีเลยนะครับผมเราก็ตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็แตกยอดขึ้นมาใหม่พี่น้องครับนี่คมจริงนะครับบ่จกตานะครับผม เนี่ย นี่ฮะเห็นไหมครับมันทำงานง่ายนะครับคือจังขี้เหล็กท่อนใหญ่เขาก็อ่ะยืดออกแบบนี้นะครับผมก็ตัดแต่งกิ่งมันนะครับผมแบบนี้บ่ให้มันสูงนะครับ ตัดออกแบบนี้เลยนะครับผมแนะนำเลยนะครับปลูกขี้เหล็กไว้แนวรั้วให้บ้านชอบใจพี่น้องครับเนี่ยเขาก็ตัดออกไปให้มันสูงนะครับผม เป็นเรื่องง่ายในการตัดแต่งกิ่งเลยนะครับคนทำสวนต้องมีติดสวนไว้ครับตัวนี้สินค้าตรงปกส่งตรงจากแบรนด์พี่น้องครับนี่แบบนี้เลยครับผม ง่ายป่ะครับนี่ ขอบคุณหลายครับที่สั่งไปนะครับตัวนี้สินค้าตรงปกคัดมาให้แล้วเพราะว่าเป็นสินค้าส่งตรงจากแบรนด์หากพี่น้องผู้ใดที่ว่าทำสวนอยู่นะครับขอแนะนำเลยเอาไปติดสวนไว้กรรไกรตัดกิ่งด้ามยาวตัวนี้คมมากพี่น้องครับเลือกสีที่ตะกร้าล่างครับ